กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะมาในเดือนนี้นะคะเริ่มต้นวันทำการวันแรกนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากจะประเมินสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะว่าตลอดทั้งเดือนนี้จะมีปัจจัยอะไรสำคัญกันบ้างต่อการลงทุนนะคะวันนี้รายการของเราค่ะจะไปพูดคุยกันกับคุณณตรีพูลสุขผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนชครับ
สวัสดีค่ะ คุณนัทคะสิงหาแล้วนะคะเรามาหาปัจจัยการลงทุนสำหรับเดือนนี้ไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ คุณนัทมองว่าสิงหาคมแบบนี้มีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจที่เราต้องจับตาบ้างคะ
ครับผมก็ผม list มาทั้งหมดหกข้อนะครับแบ่งเป็นในประเทศเนี่ยสองข้อแล้วก็ต่างประเทศสี่ข้อนะครับสอง
ค่ะ
สองข้อหลักๆในประเทศเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรายงานผลประกอบการไตรมาสสองของไทยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่สำหรับไตรมาสสองแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นมาในหลายๆอุตสาหกรรมเลยนะครับดังนั้นเลยเนี่ยพองบออกก็จะเกิดแรงซื้อ buy on fact ซึ่งอันนี้ครับ ถ้า นักลงทุนที่ยังเป็นหน้าใหม่อยู่เข้ามาในตลาดอาจจะงงว่าเอ๊ะบริษัทนี้งบออกมาไม่ดีแต่ว่าทำไมหุ้นขึ้นบริษัทนี้งบแบบแย่มากๆเลยแบบ ขาดทุนเยอะมากแต่หุ้นก็ยังขึ้นต่อเนี่ยอันนี้จะเป็นเพราะเหตุผลนี้นะครับกลุ่มที่เราอยากให้ไฮไลท์เอาไว้เลยว่างบไตรมาสนี้จะออกมาแย่ไตรมาสสองจะออกมาแย่แต่หุ้นจะขึ้นเนี่ยคือตัวของกลุ่มโรงกลั่นนะครับผมก็วันนี้กลุ่มโรงกลั่นก็ฟื้นตัวมาในระดับหนึ่งแล้วดังนั้นช่วงนี้เราอาจจะรอในการจังหวะเป็นแบบย่อซื้ออะไรแบบนี้ไปนะครับผมส่วนเหตุผลที่จะทำให้โรงกลั่นขึ้นในไตรมาสสามเนี่ยหลักๆจะมีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยคือค่าการกลั่นกับตัวของราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือเข้าสู่หน้ามรสุมแล้วอันนี้จะเป็นเทคนิคเล็กน้อยครับคือพอเข้าสู่ช่วงหน้ามรสุมนะครับให้ซื้อกลุ่มโรงกลั่นทิ้งไว้แล้วเช้าวันไหนตื่นมามีเซอร์ไพรส์เนี่ยว่าพายุเข้าโรงกลั่นที่สหรัฐต้องปิด วันนั้นเนี่ยค่าการกลั่นจะขึ้นแรงมากแล้วก็จะทำให้หุ้นโรงกลั่นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ข้อแรกอันนี้เกิดเกิดก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สองเลยคือเรื่องของการโหวตนายกนะครับเดี๋ยว
อืม
ค่อยเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะครับส่วนของปัจจัยต่างประเทศมีสี่ข้อนะครับผมเรื่องแรกเลยคือซาอุกับรัสเซียปรับลดตัวของ supply น้ำมันดิบโดยสมัครใจเพิ่มเติมนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับผมก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ demand ในการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับ
อืม
สองคือการรายงานเงินเฟ้อสหรัฐจริงๆอันนี้น้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยเงินเฟ้อจะรายงานออกมา in line กับที่ตลาดคาดนะครับแต่ถ้าหากว่ามีเซอร์ไพรส์เราก็อาจจะต้องเอาปัจจัยนี้มาประเมินการลงทุนอีกทีนึงนะครับสามคือการรายงาน จี ดี พี ของประเทศที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไทยญี่ปุ่นยุโรปนะครับยุโรปเป็นการรายงานครั้งที่สองนะครับแล้วก็สหรัฐเป็นการรายงานครั้งที่สองสุดท้ายเลยคือเรื่องของการปรับน้ำหนักดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่ามีหลากหลายปัจจัยนะคะที่น่าจะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในเดือนสิงหาคมนะคะ แต่มาเจาะลึกถึงประเด็นเรื่องของการเมืองนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นที่ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือประชาชนเนี่ยรอคอย แต่ว่าตลาดทุนเนี่ยก็รอซึมซับในข่าวนี้ด้วย เรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ตอนนี้เราให้น้ำหนักเป็นเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาลโดยไม่ได้มีก้าวไกลนะครับผมแล้วก็ไม่มีพรรคลุงขออนุญาตใช้คำที่อาจจะเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีพรรคลุงทั้งสองพรรคนะครับก็คือจะมีก้าวไกลพรรคแล้วก็พรรคลุงอีกสองพรรคเป็นอย่างน้อยเนี่ยอยู่ในฝ่ายค้านนะครับผมซึ่งถ้าภาพออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่าการเมืองนอกสภาอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวของตลาดหุ้นเท่าไหร่นะ นะครับแต่ถ้ากลับกันคือมีพรรคสองลุงอยู่ในทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าการเมืองนอกสภาเนี่ยอาจจะรุนแรงขึ้นนะครับผมนั้นอันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามเรื่องแรกสองเลยเนี่ยคือจะมีการโหวตนายกจริงๆหรือเปล่ารอบนี้จะได้โหวตจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วโหวตเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมนะครับในกรณีที่ได้นายกนะครับตรงนี้ ตลาดหุ้นน่าจะปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่ม domestic play นะครับผมก็
อืม
อันนี้อาจจะต้องเอาเป็นปัจจัยในการประเมินการลงทุนเพิ่มเติมครับในเชิงของกลยุทธ์ส่วนตัวผมเองผมอาจจะไม่ได้แนะนำให้ เวทหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนในช่วงที่ผ่านๆมาที่เคยแนะนำมาก่อนหน้านี้ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะแนะนำให้มีแคชเยอะหน่อยมีเงินสดเยอะหน่อยสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อเกิดเหตุเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเราจะได้มีกระสุนเอาไว้เข้าไปลุยอีกหนึ่งรอบครับ
ค่ะแล้วนอกจากเรื่องของการเมืองในประเทศถ้าเรามองไปถึงเรื่องต่างประเทศอย่างเช่นสหรัฐล่ะคะล่าสุดการที่ Fitch ลดอันดับเครดิตของสหรัฐนั้นจะมีผลยังไงสำหรับตลาดหุ้นไทยบ้างไหมคะ
ครับผมก็จริงๆต้องเรียนตามตรงแบบนี้ครับว่าผมอาจจะไม่ได้สามารถประเมินผลกระทบได้แบบเป๊ะๆผมก็เลยไปเอาตัวเลขสถิติรอบที่แล้วครับที่ เอส แอนด์ พี ห้า อ่าที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยมีการปรับลดเครดิตตอนปี สองห้าห้าสี่ นะครับผมตอนนั้นเนี่ยพอ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ปรับลดเครดิตปุ๊บเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐลงค่อนข้างแรงนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยลงไปประมาณสัก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยณตอนนั้นปรับตัวลดลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยแข็งกว่าของฝั่งสหรัฐนะครับคำถามคือครั้งนี้จะปรับตัวลงแรงเหมือนครั้งที่แล้วไหมส่วนตัวคิดว่าไม่นะครับเหตุผลเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยมีการปรับประมาณอ่ามีการปรับ credit rating มาก่อนละคือก่อนหน้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อาจจะไม่คือก่อนหน้า เอส แอนด์ พี โทษทีครับ เอส แอนด์ พี ที่เป็นเอ่อคนประเมินเรตติ้งเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะปรับลดเครดิตเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยมีทรายมาก่อนคือไม่มีบริษัทอื่นปรับลดมาก่อนนะครับก็เลยทำให้ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตกใจค่อนข้างมากแต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สองแล้วคือเป็น Fitch Rating นะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าผลกระทบน่าจะน้อยกว่านะครับผมตลาดหุ้นไทยก็อาจจะปรับตัวลงมาบ้างเบาๆผมคิดว่าไม่น่าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากจากเหตุผลนี้ครับ
อืมค่ะก็ถือว่า ยังต้องรอแล้วก็จับตาต่อไปนะ แต่ว่าจากปัจจัยที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ คุณนัทคะ ถ้าหากเราจะแนะนำกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนสำหรับสิงหาคมนี้แนะนำอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ขออนุญาตแยกเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มของโรงกลั่นที่เราเกริ่นไปในช่วงต้นรายการนะครับผมคือ
ค่ะ
ถ้าหากว่าหุ้นโรงกลั่นไม่ว่าจะเป็น ท็อป เอส พี อาร์ ซี หรือบางจากนะครับ ปรับตัวลงมาก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อสะสมไว้ แล้วก็
อืม
รอลุ้นในทุกเช้าเลยครับที่ตื่นมาปุ๊บมีมรสุมเข้าโรงกลั่นที่สหรัฐต้องปิดชั่วคราวนะครับผมก็หุ้นกลุ่มพวกนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาแรงก็จะเป็นจังหวะให้ขายทำกำไรได้นะครับ ก็เล่นเป็นรอบๆไปอันนี้หนึ่งนะครับ
ค่ะ
สองเลยเนี่ยถ้าหากว่าใครเชื่อว่าการเมืองในประเทศสิ้นสุดลงแล้วเราอาจจะมาดูกลุ่ม domestic play ได้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของค้าปลีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี พี โอ หรือ บี เจ ซี ก็สามารถเข้าไป trading หรือเข้าไปซื้อสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนกลยุทธ์ที่สามเนี่ยจะเน้นไปที่ผลประกอบการนะครับ ถ้าหากว่าเรามีหุ้นในใจว่าตัวไหนที่คาดว่าผลประกอบการจะรายงานออกมาดีเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อสะสมในกลุ่มดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็น้ำหนักเรียงกันเลยครับ ข้อแรกให้น้ำหนักมากสุด ข้อสองให้น้ำหนักตามลงมา แล้วก็ข้อสามให้น้ำหนักน้อยสุดครับ
ได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะสำหรับการลงทุนประจำเดือนนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับการนำมาใช้ในการสร้างผลตอบแทนประจำเดือนสิงหาคมสำหรับตลาดหุ้นไทยแหละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบเศรษฐกิจไทยแล้วก็แวดวงประกันชีวิตกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร